ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์ของเล่นตัวใหม่ของอันปัง ก็คือจักรยาน ทรงตัวยี่ห้อ STRIDER ตัวนี้ อันปังมีจักรยานขาขาไถอยู่อันหนึ่ง แล้วก็แล้วก็ ชอบปั่นมาก แม่กับยายก็เลย
ค่ะ
ซื้อจัดคันใหญ่มาให้เป็น STRIDER เป็นตัว จักรยานขาไถอย่างดี
อืม
จักรยานขาไถตัวนี้ก็เป็นที่นิยม ที่เด็กๆชอบเล่นกัน เล่นได้ตั้งแต่อายุ สิบแปด เดือนจนถึงอายุ ห้า ขวบเลย ก็ในกล่องก็คือจะมาแบบเป็นตัวเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอามาประกอบอีกทีหนึ่งโดยที่ในกล่องก็จะมีคู่กล่องก็จะมีคู่มือมาให้ ประกอบไม่ยากก็ประกอบไม่กี่ชิ้นส่วนก็ได้เป็นจักรยาน ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูวิธีประกอบกันเลยนะครับ เริ่มแรก unbox ออกมา ก็จะเป็นจักรยานแบบยังไม่ประกอบ พร้อมกับคู่มือและชิ้นส่วนสำคัญต่างๆ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ ไม่ได้ประกอบยากมาก ตอนนี้เราประกอบตอนที่อันปังหลับไปแล้วครับ เนื่องจากต้องระวังคัตเตอร์และพวกชิ้นส่วนเล็กๆ เริ่มจากแกนและล้อหน้าครับ ทำการแกะพลาสติกและกระดาษหุ้มออกก่อน เตรียมชิ้นส่วนข้อต่อออกมาก่อนตามคู่มือนะครับ ทำการสวมแหวนตรงข้อต่อให้เรียบร้อยก่อน ประกอบแกนล้อเข้ากับโครงจักรยาน จากนั้นเตรียมประกอบแฮนด์ โดยสวมตัวล็อกเข้าไปก่อน หันด้านตัวล็อกเข้าด้านใน แล้วใส่แกนของแฮนด์บังคับอีกที ทำการขันน็อตให้แน่นแล้วดันตัวล็อก เราสามารถปรับระดับแฮนด์ได้ โดยการดันตัวล็อกออก ปรับขึ้นลงและล็อกกลับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการประกอบดูไม่ยากใช่ไหมครับ แต่ ก็ยังว่าอันนี้ก็คือมือใหม่ก็ขลุกขลักนิดหน่อย ก็ได้มาเป็นจักรยานประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวก็ ลองให้อันปังมาลอง ขับดู อาจจะต้องมีการปรับระดับ อันนี้สามารถปรับระดับได้ ปรับระดับได้ก็คือปรับระดับ แฮนด์กับระดับที่นั่งอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวก็ปรับระดับให้พอดีกับอันปังอีกทีหนึ่ง ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย